รีวิวกระเป๋า Stand Oil นะคะ หลังจากใช้งานมาเกือบปี ก็คือใบนี้ได้มาเมื่อประมาณแบบปีที่แล้วช่วงกลางมีนานะคะซื้อมาจากเกาหลี ใบนี้ก็คือแบบดีมากยกให้เป็นแบบอันดับหนึ่งในการจุของเลย ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจุได้มากแค่ไหนก็คือแบบไปดูคลิปนี้ แล้วก็มีคนถามมานะคะ ว่าแบบอยากดูสภาพตอนนี้ว่ามันยังแบบดูดีดูสวยอยู่ไหม ซึ่งบอกว่าดูดีอยู่นะคะ นี่ ยังแบบสะอาดเพราะว่าน้องสามารถที่จะทำความสะอาดได้ด้วย Stay Clean หรือว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทำความสะอาดกระเป๋าได้แบบหลายประเภทมากกระเป๋าสมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้พวกหนังรองชงที่แบบเราเอาวางพื้นดำๆอย่างเงี้ยก็สามารถเช็ดออกได้แล้วก็อันนี้ก็คือเช็ดออกได้นะ เพราะว่าหนังมันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดง่ายแบบหนังมันเป็นแบบลื่นๆแต่มีข้อแม้ก็คือต้องรีบทำความสะอาดเพราะไม่งั้นก็คือตอนนี้จริงๆอ่ะอันนี้มันเคยแบบดูดสียีนแต่ว่าตอนแรกเช็ดออกไม่หมดแต่ตอนนี้มันหายหมดแล้วนะแต่ว่าข้อเสียของใบนี้อย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบมันแบบเป็นปัญหาแล้วก็พบเจอแบบชัดเจนก็คือ ด้วยความที่สายเป็นหูตั้ง แต่ว่าไม่ตั้งแบบไม่ตั้งจนสุดก็คือเวลาเราตั้งมันไว้มันจะนอนไปอย่างงี้ใช่ปะนี่จ้ะเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ยาแนวมันแบบมันแตก ยาแนวชีมีแบบความแตก แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กระเป๋าแบบอยู่ทรงเป็นทรงขออภัยชุดนอน เป็นทรงยังเป็นทรงอยู่นะคะ ก็คือถ้าใครไม่ค่อยได้ใช้ก็คือแนะนำให้ใส่ลังจุไว้ข้างใน ถามว่าคุ้มค่าไหมใบนี้คือคุ้มค่ามาก ใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะ แล้วก็ใช้ได้แบบ everyday look ชุดนอนนั้นเข้าเลยดิ